สวัสดีครับ What's your name? เอาละครับจัดแจงกันซะก่อนครับนมหล่อของเราให้นอนหงายครับสาวสวยของ เอาละครับจัดแจงเสร็จสับเรียบร้อยครับเราจะเรียกพนักงานหมอนวดเรามานวดให้ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้ำตาลครับหมอนวดเอกประจำสวนเสือศรีราชาน้ำตาลเดินตรงมาเจอสาวสวยของเราครับตัดสินใจครับลงมือนวดให้เลยรู้เนี่ยว่าสาวสวยของเราปวดเมื่อยแถวนี้ครับไม่ทราบว่าแอบรู้ใจตั้งแต่เมื่อไหร่หนุ่มๆหลายท่านอาจอิจฉาน้องน้ำตาลอย่างแน่นอนเดินทางมาไกลครับคงจะปวดจะเมื่อยครับน้ำตาลรู้ใจก็เลยนวดให้นวดไปด้วยชูงวงและใส่งวงไปด้วยน้ำตาลบอกว่ายิ่งนวดยิ่งนิ่มครับยิ่งนวดยิ่งเพลินอยากนวดนานๆขอสองชั่วโมงได้หรือเปล่าไม่ไหวแล้วครับสองนาทีเกรงว่าสาวสวยจะลุกไม่ไหวครับอ่าขอพอกันก่อนครับน้องน้ำตาลคงจะพอหายปวดหายเมื่อยได้บ้างครับมาถึงนมหล่อของเราครับให้นอนหงายครับปวดเมื่อยตรงไหนครับน้ำตาลไม่แน่ใจครับเจอนมหล่อๆอย่างนี้ถูกใจครับจับดูกันก่อนครับอ่าไปจับอะไรแถวนั้นครับน้องน้ำตาลที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะจับจับนวดนวดดูท่าการหนักจะขอใช้เท้านมหลองเราก็นอนยิ้มหน้าแดงชอบอกชอบใจน้ำตาลก็จับไปด้วยนวดไปด้วยหาเส้นหาเอ็นไปด้วยปวดเมื่อยตรงไหนจะได้นวดถูกที่ถูกทางอ่าวนวนเวียนเวียนอยู่แถวนี้ครับสงสัยเป็นแถวนี้ครับรู้จุดแล้วครับลงมือนวดเลยครับโอ้โห โดนจุดกันพอดีครับนมร้องเราไปทำอะไรมาครับถึงได้ปวดเมื่อยแถวนี้น้ำตาลก็นวดไปด้วยชูงวงและใส่งวงไปเช่นเดียวกันแต่นวดไปนวดมาไม่เหมือนสาวๆครับสาวๆยิ่งนวดยิ่งนิ่มนมร้องเรานวดไปนวดมานี่ชักจะตึงขึ้นตึงขึ้นไม่ทราบเส้นนี้หรือเปล่าครับเดินทางมาไกลเส้นอาจยึดได้แรกๆหน้าแดงหลังๆหน้าชักเขียวพอกันก่อนครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้ำตาลด้วยครับจากนี้ครับให้เพื่อนร่วมทีมมาดูอาการกันต่อครับมายุรีครับเพิ่งจบแพทยศาสตร์มาครับเจอนมลองเราถูกตาถูกใจกันครับจับดูกันมั่งเคาะดูกันก่อนครับอ่ะลงมือนวดครับไม่นวดขอข้ามครับเท้าหน้าข้ามมาก่อนครับเท้าหลังนี่โผล่หรือเปล่าครับมายุรี เล่นเอานมหล่อแล้วใจหายแล้วเอาละมาถึงสาวสวยครับจับดูอาการก่อนเช่นเดียวกันครับตัดสินใจเดินข้ามครับเท้าหน้าข้ามมาก่อนครับเท้าหลังนี่สะดุดตอหรือเปล่าครับมายุรีโบราณว่าใครได้เดินรอบท้องช้างหรือว่าช้างเดินข้ามครับถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์รอบแรกผ่านไปครับรอบที่สองของมายุรีเดินไปบ่อยมีสิทธิ์ร่วงได้เหมือนกันครับเท้าหน้าไม่มีปัญหาลุ้นกันที่เท้าหลังครับจับดูอาการกันก่อนครับตัดสินใจเดินข้ามครับเท้าหน้าข้ามมาก่อนค
นี่ไง
เท้าหลังนี่สะดุดเท้าตัวเองหรือเปล่าครับมาโยลีอารับสาวสวยไม่มีปัญหาครับ มาถึงหนุ่มหล่อครับนอนยิ้มเหมือนจะชอบใจครับ ชอบใจอย่างนี้ครับมายุรีจับดูอีกนิดนึงครับ ตัดสินใจเดินข้ามครับเท้าหน้าข้ามมาก่อนครับเท้าหลังนี่ต้องสูงขึ้นซะหน่อยครับมายุรีอ่าเรียบร้อยครับหนุ่มหล่อไม่มีปัญหากันครับ You okay? If you okay? Okay, we have something for you. ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้สาวสวยของเราด้วยครับ Okay, please. You okay?
Yes.
Everything you okay? One more, okay? อ่ะหนุ่มหล่อไม่ให้ไปไหนครับ ให้ร่วมสนุกสนานกันต่ออีกสักหนึ่งรายการครับอ่ะให้เจ้าหน้าที่ของเราได้จัดเตรียมอุปกรณ์กันสักครู่ครับ และทางด้านนี้ครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับน้องนุ่นครับช้างวัยแปดปีเศษๆครับ วันนี้เขาจะมาโชว์ความสามารถในการปาเป้าลูกโป่งครับอ่ะดูซิว่าเขาจะมีความแม่นยำกันขนาดไหนครับ ก่อนอื่นสวัสดีคนสวยๆกันสักก่อนครับนี่ครับมารยาททางไทยครับหนุ่มหล่อเป็นไงกันบ้างครับ โอ้โห เจ้าที่เราล็อกแขนล็อกขาไว้เรียบร้อยครับ You okay?
Yes.
ลูกที่สามตามมาครับเขาโอเคครับนี่ครับ มีลูกข้างล่างอีกลูกครับเอาละครับเรามีลูกโป่งอยู่สามใบด้วยกันครับ Mister we have three balloon one two three four five three อ่ะสามลูกพอครับ เราจะให้น้องนุ่นปาลูกโป่งสามลูกนี้ให้แตกครับเขาจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ ก่อนอื่นจะให้ทดสอบฝีไม้ลายมือให้ได้ชมกันซะก่อน แผงใหญ่ๆนี่เองก็เป็นแผงทดสอบของน้องนุ่นครับ ถ้าแผงใหญ่นี้พลาดสามใบครับ ด้านหลังผมยกเลิกทันทีครับ คุณพี่พร้อมยังครับ อ่าพร้อมครับ เราทดสอบให้ชมทั้งหมดห้าลูกด้วยกันครับ โอเค you เอาครับ ลูกแรกครับ น้องนุ่นหยิบลูกดอกขึ้นมาครับ ชูงวงขึ้นครับ one two three go อ้าว ลูกแรกก็พลาดแล้วครับ เอาครับลูกต่อไปครับ ลูกที่สองครับ number two น้องนุ่นหยิบลูกดอกขึ้นมาครับ ชูงวงขึ้นครับ โอเค one two three go อ่ากระจายครับลูกนี้ครับ เข้าเป้าครับ ลูกต่อไปครับ ลูกที่สามครับ number three น้องนุ่นหยิบลูกดอกขึ้นมาครับ ชูงวงขึ้นครับ โอเค one two three go อ่าเข้าเป้าแต่ไม่แตกครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ลูกต่อไปครับ ลูกที่สี่ครับ number four น้องนุ่นหยิบลูกดอกขึ้นมาครับ ชูงวงขึ้นครับ โอเค one two three go อ่าไม่แตกแล้วครับ อ่าลูกต่อไปครับ ลูกสุดท้ายครับ ก่อนที่เจอเป้าจริงครับ น้องนุ่นหยิบลูกดอกขึ้นมาครับ ชูงวงขึ้นครับ one two three go กระจายครับ ไปแล้วครับหนุ่มหล่อของเราครับ ถามความรู้สึกกันสักหน่อยครับว่าเขากลัวหรือเปล่า Mister are you scared? No. ไม่กลัวครับ โอเค Mister number one two three four five three สามลูกพอครับ คุณพี่ครับขยับช้างเข้ามาใกล้ๆครับ เอาให้ชัวร์ครับจะได้ไม่พลาดครับ อ่าครับขนาดนี้กำลังพอดีครับ อ่าพร้อมครับคุณพี่พร้อมครับ อ่าขาดลูกดอกครับเจ้าหน้าที่ด้านหลังขอลูกดอกเสริมด้วยครับ ลูกดอกหมดแล้วครับ โอ้โห ลูกใหญ่ครับรอบนี้ครับ จัดหนักเลยครับ For you okay? อ่าไม่มีปัญหาครับ คุณพี่ครับลูกนี้ใช้ได้ไหมครับ วันนี้มั่นใจไหมครับ ห้าสิบห้าสิบครับ I'm sorry Mister fifty fifty not sure fifty percent โอเค อ่าไม่มีปัญหาขออุปกรณ์ safety ครับ เอาอะไรมาครับ ใส่ตรงไหนครับ กระจับอะไรครับ กระจับตาครับ เอาไว้กันอะไรครับอย่างนี้ครับ อ่ากันแดดเข้าตาครับ โอเค Mister Miss Nun are you ready? Number one. Okay, one two three go. ยังนิ่งอยู่ครับลูกแรกครับ ลูกต่อไปครับ ลูกที่สองครับ number two โอเค one two three go. อ่าเฉยครับหนุ่มหล่อเราครับ ลูกต่อไปครับ ลูกสุดท้ายครับ last one number three. โอเค one two three go. I'm sorry Mister อ่าลูกสุดท้ายครับ one two three go. อ่าเรียบร้อยครับ นิ่งมากครับหนุ่มหล่อของเราครับ Take photo. Okay. You okay? Everything you okay? You don't think so. ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือครับหนุ่มหล่อของเราด้วยครับ โอเค เอาละครับ